สุดท้ายเนินใหญ่ใครจะพลาดโหช็อต
ไปแล้ว เอาเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ แล้วก็มีผู้หญิงคนเดียวจากบ้านวิกกี้มาด้วย
เอาแล้วตอนนี้ชัยขึ้นนำครับกำลังไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆยังไม่ถึง holeshot ก็เดินกันเต็มคันเร่งเลยแต่บ้านใจหลานครับ
เข้าคอกเลยครับเข้าคอกเลยครับ
โอ้โหวิเวกแววทีเนี้ยวิเวกแววมาแล้วเคียงข้างมากับสรวิทย์ทองคงอันดับที่3ไทเกอร์โอ้โหอันดับที่4ออร่า
เอาอีกแล้ว ไม่แน่นะออร่านะไวเหมือนกันนะ
ไปกันแล้วตอนนี้2-2ครับรัชนนท์โดนครับไปแล้วครับไปดูกันว่าชิงไหวชิงพริบใคร เดินสุดท้ายใครอยู่ที่ใครถ้าอย่างนี้รัชนนท์แน่นอนและฝากทางกดไปแล้ว 500
วิเวก วิเวก แว แว ววิเวกแววล่อไปแล้ว500ไอ้แวว500ล่อไปแล้วแม่เด้งอีกแล้วแม่มันก็เด้งอีกแล้ว
โอ้คุณแม่นี่กระเด้งเลยล่ะ
โอ้โหดูเด็ดพึบพลับพึบพลับเลย
กดเข้าไปกันแล้ว500
ไอ้วิเวกแวว500
โอ้โหรู้เรื่องกันเลยครับ ไปล่อกันเลย5รอบสนามกันด้วยเอาแล้วจะทำยังไงดีนะจะทำยังไงดีนะในขณะที่สรวิทย์ทองคงบอกว่าฉันเสียวโหช็อต500แล้วฉันจะเอาที่หนึ่ง
เอาแล้วออร่าขึ้นมาที่3หลังจากส่งไปอยู่ที่4เป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับมาวันนี้น้องเจเตหน่อยแล้ว
ใครละพาท่าเสียทีล้มลงไปครับเอาแล้ว
2ครับ อ๋อ ตอนนี้วิเวกแววผม22กำลังนะเหมือนเดิมครับแล้ว42เอายังไงเอ่ย น้องออร่านะไว้ใจไม่ได้นะ เริ่มห่างมาเล็กน้อยนะครับห่างมาเล็กน้อย แต่วันนี้22ผมก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เบลโก้ สรวิทย์ทองคงยังอยู่ที่2ครับออร่าที่3ครับ และระดับภูมิพัฒน์ครับ และก็ตามมาด้วยธนกิจนุบำรุง ที่ละ65 cc นะครับตอนนี้วิเวกแววนั้นนำห่างสบายสบายทีเดียวออร่าก็ห่างที่2ที่3ก็ห่างที่4รอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้วระวังด้วยนะน็อกรอบด้วยวิเวกแววจะน็อกรอบด้วยต้องดูด้วยนะวิเวกแววเอ้ย เอาแล้วรอบสุดท้าย22มาแล้วครับ22มาแล้ว42 21 94
เรียบร้อยไป3อันดับ